สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ ดอทคอม กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม อี พี ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ ดอทคอม ได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ ดอทคอม เพจร้านพระ ดอทคอม กดซับตะไคร้ กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลยครับ พระปิดตาไม่ทราบที่ท่านใดสนใจสามารถติดต่อร้านพระ ดอทคอม หรือใต้คอมเมนต์ได้ครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการเช่าพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลังพระพุทธรูปนะครับ สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ร้านพระดอทคอม
ไม่ทราบชื่อนะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อร้านพระดอทคอม
นะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ
ครับ
แล้วกันพระแท้ครับ
ศูนย์ หกห้า หก สี่ เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดเจ็ด
สำหรับวันนี้นะครับผมมีพระปิดตานะครับไม่ทราบที่นะครับ
หรือติดต่อใต้คอมเมนต์ได้นะครับ
ท่านใดสนใจก็โทรร้านพระมาได้เลยนะครับ
สำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับเครื่องรางของขลังนะครับหรือพระพุทธรูปนะครับ
สำหรับวันนี้ใครดูคลิปนี้จบแล้วผมก็ขอฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดซับสไครต์นะครับ
สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ร้านพระดอทคอมนะครับมีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ
ให้ช่องร้านพระเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีพระปิดตานะครับผมมีมีน้อยหายากนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาเลยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับ พระนะครับไม่ทราบข้อมูลนะครับสามารถติดต่อร้านพระดอทคอม ได้เลยนะครับ
จำนวนจำกัดนะครับ
ใครเข้ามาแล้วนะครับดูคลิปนี้จบก็ฝากดูอีพีก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ผม ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ช่องร้านพระ ดอทคอม ก็ขอให้กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ พระไม่ทราบที่ไม่ทราบข้อมูลนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อร้านพระ ดอทคอม มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ